ตั้งเดิน
โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เรามาอยู่กันในแบบสร้างสรรค์นะครับ ในแบบอะไรเอ่ย
สร้างสรรค์ครับ
แล้ว หนึ่งจุดสิบสี่จุดห้า เฮ้ย หนึ่งจุดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้าง รถเคลื่อนที่นะครับ
โอเคเดี๋ยว
อันนี้ผมยืมของเพื่อนมาเล่นนะครับ อันนี้เพื่อนผมก็ให้ถ่ายครับ เดี๋ยวเราจะมาลบแมปกันก่อนนะเฮ้ยอ้าเกือบ เกือบไป ผมเกือบลบแมปอันนั้นครับ ผมจะไม่ลบครับ ให้แมปนั้นครับ แมปลบแมปหน่อยนะไอ
นะฮะอะไร
โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการลบแมปก่อนนะครับ เพราะแมปที่เราโหลดมันมาเยอะเกินไปครับ
บอกมาด้วยนะเราจะมาดูหรอ
โอเคครับ โอเค ไอมาดูเร็ว
เดี๋ยวมึงก่อน
โอเคครับ
ขอเราต้องแบงค์ถือ
ของที่ต้องใช้ก็มีน้อยน้อยครับ เราจะมาสอนทำเครื่องบินเอ้ยไม่ใช่เราจะมาสอนทำรถเคลื่อนที่ครับจะตกแต่งก็ไปตกแต่งกันเอาเองครับของที่มีก็ บินตันก็ sticky บินตัน observer ครับ แล้วก็สลาบ หนึ่งครับ แบบเงียบเงียบโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างกันเลยก็ทำแบบนี้ แบบนี้ถ้าไม่เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ ก็ต้องทำแบบนี้ครับเป็นรถเคลื่อนที่ครับ วางบินตันแบบนี้ครับ แล้วก็ขุดแบบนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ก็วาง observer วางบินตันแบบแบบเฉยๆแบบนี้ครับโอเคครับ ไฟครัชขุดตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขอปรับเปิดเสียงแป๊บนึงครับ โอเคครับแล้วก็ วางหนึ่งสองสามครับทำแบบนี้ครับ ก็หนึ่งสอง สามครับ แบบนี้ครับขุดต้องขุดตรงนี้ครับหนึ่ง หนึ่งสองสามก็ทำแบบนี้ครับ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วครับทำแบบนี้ครับ โอเคครับ โอเคนะครับก็ทำแบบนี้นะครับ นะครับเอาเซิร์ฟเวอร์ลงไปในนี้ครับแล้วก็วาง sticky บินตันนะครับ อย่างนี้ครับ โอเคครับ แต่ยังไงก็ได้ผมจะตกแต่งแบบนี้ โอเคครับทำแบบนี้ครับหนึ่งต้องทำแบบผมก็ได้ โอเคครับ แบบนี้ครับ ทำแบบนี้ โอเคครับแล้วก็ วางสติ๊กวางสลามนะตรงนี้ ต้องพอพอยืนตรงสลามครับต้องหมอบครับ ถ้าไม่หมอบมันจะพาเด้งครับ แล้วเราก็จะนั่งไม่ได้ครับ ก็จุดไฟครับ ก็ไฟแช็กครับ จุดตรงนี้ครับปุ๊บ นี่ครับอะไรแบบนี้ครับ นะ เนี่ย ระเบิด ครับหอครับ เนี่ย มานี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยล่ะบ๊ายบาย